สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับคุณย่า Healthy อีกเหมือนเคยนะคะ โดยย่าโส วันนี้ย่าโสจะมาทำเมนู น้ำยาปูค่ะ ทานคู่กับขนมจีน ส่วนผสมที่ต้องเตรียม พริกแกงเผ็ดค่ะ ปูต้ม เดี๋ยวย่าโสจะต้องแกะ กระชายหัว เดี๋ยวจะซอย ใบมะกรูด กะทิย่าโสใช้อย่างกล่องนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วเดี๋ยวยะโสจะใส่ขมิ้นผงลงไปหน่อยนึง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวยะโสก็จะมีเคล็ดลับการแกะปูมาฝากนะคะ นี่แล้วก็จับปูมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็หงายขึ้น ดึงตรงนี้ออกค่ะ แล้วเราก็แหกที่กระดอง นี่นะคะ นี่มันปูใช้ได้ค่ะ แล้วก็หักครึ่งค่ะ แล้วก็ดึงนมออก แล้วเราก็บีค่ะ นี่จะแกะทานก็สะดวกนะคะ นี่จะแกะทำน้ำยา แกะไม่ออกค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราแกะทานแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มทานได้เลยค่ะ แต่เราไม่ได้ทานนะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้ออก แต่เนื้อค่ะ เดี๋ยว ตรงส่วนกล้ามนี่เดี๋ยวยะโสจะใช้สากกระเบือทุบนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ งัดกระดองเขาออก นี่ค่ะ เนี่ยก็จะโผล่ออกมาแล้วก็ดึงออกมา เมื่อก่อนยะโสก็แกะไม่เป็นแล้วค่ะ มีเพื่อนอยู่ทะเล เพื่อนสอนค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยก็จะดึงออกง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ดูตามไปเรื่อยๆนะคะ มีก้ามนะคะเดี๋ยวโสจะไปทุบก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะ แล้วก็เดินเขาออกมาอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ชำนาญต้องระวังนะคะเดี๋ยวมันจะบาดมือเอาเพราะว่าก้ามมันแข็ง เปลือกก้ามก็จะแข็งค่ะ ไม่ค่อยงัดค่ะทุบให้เขาแตกแล้วค่อยๆงัดแล้วก็ฉีกใหม่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดึงออก ค่ะเดี๋ยวสวยจะแกะไปพลางๆก่อนเดี๋ยวแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะยายโสก็แกะปูเสร็จแล้วนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็กระชายก็ปั่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมหม้อปรุงกันเลยค่ะ ค่ะตั้งหม้อแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปก่อนนะคะ เราจะผัดพริกแกง กับหัวกะทิก่อนให้มันหอมค่ะ พริกแกงนี้ยโสก็ใช้2ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ ผัดก่อนค่ะ หัวกะทิน้อยก็เติมไปได้นะคะ ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมขึ้นมา ยโสก็จะใส่ ขมิ้นลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พริกแกงหอมดีแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป ใช้กะเอาค่ะว่าจะทำประมาณกี่ถ้วยยโสก็จะใส่ไปประมาณ น่าจะประมาณครึ่งลิตรละ แล้วก็พอก่อน แล้วก็ใส่น้ำกระชายปั่นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ กะทิยังไม่ข้นนะคะแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไป ความข้นนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะเอาขนาดไหน ท่านใดที่ชอบมันๆก็ใส่เพิ่มไปได้แต่ยโสที่บ้านจะไม่ค่อยทานมันกัน ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือด ค่ะนี่น้ำก็เดือดพล่านนี้แล้วนะคะแล้วก็ใส่เนื้อปูลงไปเลยค่ะ ก็ปรุงรสเลยค่ะเดี๋ยวโสจะลองกะดูก่อนใส่น้ำปลาไป2ช้อนโต๊ะก่อน โสจะชิมก่อนนะคะ พอแล้วค่ะเค็ม เดี๋ยวโสก็จะตัด รสชาติด้วย ผงปรุงรสไก่นะคะเดี๋ยวโสจะใส่ไปสัก1ช้อน ชาค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดเลยค่ะ ยังไม่ค่อยน้ำยังไม่ค่อยเข้มข้นนะคะเดี๋ยวโสจะใส่กะทิไปให้หมดเลย250 มลค่ะ เอาค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาปู สูตรของย่าโส ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ชามกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำยาปู ของย่าโสเป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ อย่าลืมไปลองทานรับประทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ เดี๋ยวย่าโสก็จะไปทานคู่กับขนมจีนแล้วก็มีผักเคียงนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน ก่อนจะไปย่าโสก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe ช่องย่าโสเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ย่าโสในการทำคลิปดีๆครั้งต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย